Blue corner, twenty-nine years of age,
มารับ ความบันเทิงกันต่อกับเด็ดมวย เดือดครับในรูปแบบของไม่มีใครยอม
one hundred seventy-five centimeters tall, with a fight record of twenty-seven fights, twenty wins.
ใคร คู่นี้ชกกันในพิกัด หก สิบหกกิโลกรัม
Please put your hands together for Eric James Rocha from Canada.
นักชกชาวแคนาเดียนครับอีริกเจมโรชา
นักมวยจากประเทศแคนาดาครับคนนี้
วัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ระวังหมัดของเขาให้ดีครับ
ในทีมลูกทัพฟ้า
From Canada, Eric James Rocha. และคู่ชกของเขาครับจากร้อยเอ็ดประเทศไทยครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ชกไปแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์ชนะ ห้าสิบห้า และเสมอ สาม ขอเสียงปรบมือต้อนรับกวนอูอโยธยาไฟท์จิม from Thailand.
อ่ะ ใครๆก็ต้องคิดถึงคนนี้นะครับ
twenty-six years of age from Roi Et Province, Thailand.
จอมบ้าดีเดือดจากร้อยเอ็ดครับ
seventy fights to his record. This is Guan U
นี่คือกวนอูอโยธยาไฟยิมเป็นนักมวยที่แม่
Ayutthaya
แฟนๆคงจะไม่มีวันลืมเขาแล้วครับ ต่อยทุกครั้งสนุกทุกคราครับวัยยี่สิบหกปีครับเมื่อวันนั้นคู่ต่อกรยี่สิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับร้อยเจ็ดสิบห้า อัศดาวุฒิพิลาวันครับ
ถือว่าเป็นดาวดังดาวเด่นของช่องแปดเลยนะครับกวนอูอโยธยาไฟยิมครับ ต่อยทีไรเนี่ยโอ้โหแฟนๆนี่ลุ้นเชียร์ตลอดครับ โดนก่อนครับ ประเภทเครื่องร้อนช้าสำหรับกวนอูเนี่ยนะครับสาวเข้าไปครับอีริกเจมโรชาครับ ช่วงนี้มีแรงต้องสาวเข้าไป ถ้าชนะได้ก็ชนะครับแต่ว่าถ้าเอากวนอูไม่ลงแล้วเดี๋ยวดูต่อกันครับ
ประเภทต้องเจ็บต้องปริก่อนครับไม่เจ็บไม่หน้าแดงไม่มีเลือดซึมๆนี่ไม่ใช่กวนอูครับ แม่จะพิชิตคู่ต่อกรแต่ละครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับดูครับ เป็นมวยตะลุยเข้าหานี่ครับ
โอ้ยศอก
ฝ่าดงแข้งฝ่าดงศอกเข้าไปแบบนี้ครับ
ประเภทเล็กชิ้นเปื่อยนะครับหน้าตาของกวนอูครับแห่โดนอะไรนิดอะไรหน่อยนี่มันก็ปลีก็แตกครับ
เข้าปากนี่ไม่ต้องเคี้ยวครับยุ่ยย่อยเลยครับ โอ้โห แต่ว่าเป็นมวยที่แฟนๆชอบนะครับต่อยสนุกครับ เจ็บตัวไม่ว่าอ้าวมาแล้วค่อยๆคืนครับ คู่ต่อสู้มาเจ็ดคืนหนึ่งก็ยังดีครับ
มาแจ็บซ้ายโอ้โหงัดศอกแล้วครับอีริก ลากมาตีแล้วกวนอู โอ้หน้าตาแดงกลับหน้าเหมือนเหมือนว่าจะมีปลีแล้วครับบริเวณตาขวาครับกวนอู
ดูครับ
ศอกมาแล้วครับถูไปไถมาอีริกเจมโรชา
แม่อีริกก็รู้แล้วครับว่ากวนอูนี่หน้าเปื่อยครับ พยายามงัดศอกเข้าไป
หนึ่งสอง อ่าต้องกัดฟันเลยครับกวนอู
เดินตั้งกำแพงเดินชนเดินคว้าเลยนะครับ เจอกับกวนอูนี่อย่าฝ่อกันแล้วกันครับเมื่อไหร่ที่ ห่อฟอเหี่ยวแล้วก็ยุ่งเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขย้ำแน่ครับ
ตีหน้าขาครับ เริ่มจะเอียงมองหน้าแล้วครับอีริกเจมโรชา
อ่าครับ
โอ้โหผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆครับกวนอูครับโดนก่อนตลอดครับ
แม่ประเภทร้อยโค้งพันทาง เลี้ยวแล้วครับแบบนี้ฝ่ามรสุมมาเยอะแล้วครับชีวิตอ่าครับ เริ่มจะตีซ้ายเข้า <laughs> อีริก เร่งเยอะอ้าวโดนขวาสวนแล้ว โดนขวาแล้ว ขำข้ามโดนขวาแล้วโดนเสียบแล้ว มาเป็นระรอกระรอกแล้วครับ
บอกเลยครับถ้าจะเอากวนอูต้องเอาให้ลงไปเลยนะครับอย่าให้กวนอูฟื้นขึ้นมาครับโดนแล้วครับตอนนี้จับมาเสียบ ลากมาตี โอ้โห ผ่านยกแรกครับ ต้องบอกว่ามันระเบิดระเบ้อจริงๆครับกับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับในรูปแบบของไม่มีใครยอมใคร ชมภาพช้าครับ
แม่ถ้าร้อยเมตรนี่นำไปก่อนครับทางด้านของอีริก แต่ว่าท้ายๆเริ่มขยายความคืนแล้วนะครับ จักเข้าไปครับนี่ตีเจ็บครับแบบนี้ครับ สักรูถอยหลังยัดด้วยซ้าย ซ้าย ขวาครับสับศอก
ไปกันต่อยกสองครับ จับตาดูให้ดีนะครับคู่นี้ รับรองว่าเดือดแน่นอน เดินลุยแล้วครับกวนอู ลากมาตีครับแหมก็เห็นแล้วครับ ยกที่แล้วอีริกเจมส์โรชาโดนเข่าไปนี่เริ่มจะมีอาการครับ กระโดดต่อย ถึงตัวแล้วครับตี โอ้โหศอกมาแล้วครับ ตั้งตัวไม่ติดแล้วครับต้องถอยครับถอยเอาเชิงนะครับอีริกเจมส์
แม่กรรมการอัศดวุฒิพิลาวันก็ห้ามสนุกแล้วครับ มวยต่อยกันมันครับคอยทำหน้าที่ คอยเตือนคอยกระตุ้นคอยแยกคอยเซฟ เอาครับมาแล้วครับหลักสูตรจู่โจมของกวนอู เจอกับกวนอูนี่มาไม่ถึงร้อยห้าสิบนี่อยู่ยากครับ
เริ่มจะมีวูบวาบวูบวาบนะครับ ยังมีทีเด็ดที่ศอกครับโอ้โหดูครับหมัดหนึ่งสอง เข้ามาเจอศอกอีกแข้งขวา กรรมการเตือนอย่าเหนียวเชือกต่อยครับ
อ้าวแตกแตกแล้ว แม่กองเชียร์สะใจครับชาวต่างชาติเห็นเลือดกวนอูกรีดใหญ่เลยครับ แม่แค่นี้บอกสิวๆครับพี่หมอคณิต ลุยกันไปต่อครับลุยกันไปต่อลุยกันไปต่อ แม่มันแปลกพอได้กลิ่นคาวเลือดตัวเองตัวตนมาเลยครับกวนอูมาแล้ว มาแล้วจ้า
โอ้โห ดูครับร่วมสิบร่วมยี่สิบปัดนะครับอีริคเจมส์โรชาโดนเข้าไปครับ โอ้โหแต่ว่ายังยืนได้ครับกองเชียร์นี่เฮตึมเฮตึมครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับกวนอูครับ เอฟ ซี ทั่วโลกครับ มาแล้วจ้า เอาละครับเครื่องติดแล้วต้องลังเลือดก่อนครับแม่แปลกครับ โอ้โหกองเชียร์กองเชียร์ของอีริก เมื่อกี้ยังดีใจอยู่ดีๆครับมาแล้ว ด้านล่างสั่งรัวๆแล้วครับนี่ครับ สมรสคำสิง กำไรเพชรนะครับ ยะเกียรติเพชรอ้าวลุย แทงมิเท นี่ครับชาวต่างชาติชอบใจครับ มันครับมวยอย่างนี้
โอ้ยศอกมาเลยครับอีริกเจมส์งัดศอกคืนครับกวนอู โดนเข้าไปแม่หัวปูดเลยครับอีริกเจมส์โรชาหมัดขวามาอีก แม่เริ่มถอยแล้วครับเริ่มถอยปุเลงปุเลงแล้วครับ
อ่ะ เอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่ครับยกที่สอง สามสิบห้าวิ ตามเป็นเงาปีศาจแล้วครับตอนนี้ อยากจะขย่ำแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้ไม่รีบบิดบิดได้จังหวะแล้วเสียบ
โอ้โหเริ่มพาไปไหนไปกันแล้วครับอีริกเจมส์โรชา ยังลุยครับ โอ้โหคนละหมัดคนละทีเข่าตาม โอ้โหมาแต่ละทีมาเป็นชุดเลยครับ
อ่ะชุดใหญ่ครับ
แอบปักศอกไม่โดนครับผ่านยกสอง
อ่ะ โอ้โห มาครบเครื่องเลยครับ
นี่ครับโฉมหน้าของกวนอูครับขวัญใจตลอดกาลของช่องแปดครับ ดูภาพช้าครับ
อีลิกก็สู้ดีเหลือเกินนะครับดูครับ แม่พอตัวเองแตกก็เอาเลยครับนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับ รัวเป็นปืนกลแล้วนะครับนี่ครับต่างคนต่างหักศอกครับ แทงสวนกำปั้นครับ นี่ครับแม่กองเชียร์ ทีมเชียร์ของอีริกครับ โอ้โหทิ้งขวาเต็มๆครับดอกนี้
โอ้โหนึกว่าจะไปจะไปเลยนะครับยังยืนอยู่ได้นะครับอีริกเจมส์โรชาครับดูกันต่อยกสามเลยครับ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้ ใส่กันแหลกซัดกันมันจริงๆ
ก็ต้องชมอีริกด้วยนะครับยืนต่อกรสดกับกวนอูได้ขนาดนี้ต้องยอมหัวใจแล้วครับ พยายามจะต้านไว้ตั้งศอกไว้
ถีบยันไว้ครับหมัดขวามาแม่กวนอูไม่สนใจครับล็อกคอมาตี ต่อยหมัดขวา ลากมาตี แหมโอนไปเอ็นมาครับอ่อนนอกแข็งในครับอีริกเจมส์โรชา
ใช้ได้เลยครับหัวใจร่างกายอาครับ อาครับจัดเต็มแล้วครับกวนอู ไม่ดูไม่ได้ครับเห็นกวนอูต่อยนี่ต้องหันมาดูครับ จะแพ้ชนะไม่รู้ครับดูครับ จังหวะบทจังหวะบี้ลาก้อ้าวแล้วครับ
โอ ย
โอ้โหเป่าปากเลยครับ เสียวแทนครับกองเชียร์
แถบแต่ขวาคอมาตีครับอ่าตอนเดินเข้าไปใกล้ๆเดินไปติดๆครับกวนอู แม่แต่ว่าอีริกเจมส์โรชาก็ออกอาวุธตลอดนะครับ
แม่นวดท้องครับต้องนวดท้องนวดชายโครงครับ นวดลำตัวแล้ว ต่อยกระโดงคางต่อยหน้านี่ทนได้ครับ
โอ้ ต่อยทีไรครับสนุกถึงใจแฟนๆที่เชียร์ตลอดครับ มีศอกดักครับอีริกเจมส์โรชายังไม่สิ้นฤทธิ์เลยครับ กวนอูยังประมาทไม่ได้ ตามไปยก แม่ถ้าตัวเท่าๆกันนี้น่าจะยืนไม่ได้นะครับอ้าวโอ้โหโดนมาแล้วครับหมัดซ้ายครับ
แม่นั่นครับสมรสคำสิงครับ
กรรมการยังไม่นับครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ ลุยต่อลุยต่อไม่มีงอแงไม่มีงอแง ยี่ห้อของกวนอูอ่า
โอ้โหเร่งเยอะเลยครับกวนอูครับ จับมา ว่ายังไงตีไม่ได้ครับกรรมการอัศดาวุฒิแยกออกมา
โอ้ยกระโดดเข่าลอยครับ
โอ้โห
โอ้อีริกก็ทนดีเหลือเกินครับโดนเอียงไปเอียงมายังไม่สุดยังไม่หล่นนะครับ
แหมนี่นะครับจิตใจนักสู้ของนักชกต่างชาตินะครับ ไม่มียอมทิ้งตัวง่ายๆ ไม่ใช่โดนทีสองทีครับเปรี้ยงสองเปรี้ยงทิ้งตัว ล็อกคอมาโอ้โหตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
แล้วต่อยกันแบบใสสะอาดนะครับไม่มีตุกติกครับไม่มีนอกเกมนะครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ดูครับภาพสุดท้ายน่ารักมากครับต้องชมครับต้องชมทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะอีริกครับแม่ยืนต่อกรได้ขนาดนี้ เจอกับกวนอูนี่ส่วนใหญ่แม่จะไม่ครบ สามยกนะครับแต่ว่ารายนี้ครับ ยืนระยะได้ครับแล้วเรียกบาดแผลจากกวนอูได้หลังจากนั้นก็โอ้โหดูครับ มาเลยครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดครับกวนอูอโยธยาไฟยิมจากร้อยเอ็ด
ชัยชนะจะเป็นของใคร เรามาดูกัน Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the red corner!
และเป็นจอมบ้าดีเดือดครับ กวนอูอโยธยาไฟยิมเอาชนะคะแนนอีริคเจมโรชาไปได้อย่างสนุกจริงๆครับ